เฮ้ยจะชนทำไมอ่ะ คุณรีบไปไหนคุณตำรวจ
ครับคุณสก็อต
คันนอดี้อ่ะคุณรีบไปไหนกันคุณชนผมตั้งแต่เริ่มเลยนะ แล้วคันที่หน้าคุกมาเชเนี่ยมันบังได้เหรอล้อมันยังไม่แตกสี่ล้ออ่ะ คุณตอบผมดิ คือสิ่ง คือรถที่เขาขับอยู่อ่ะผมเข้าใจนะผมอาจจะไม่รู้สเปครถตำรวจแต่ออดี้อ่ะต้นมันแรงเขาควรจะรู้ครับตรงนี้
ครับครับเขาน่าจะ
ถ้าเขา fair play กับผมผมก็
เขา
fair play กับเขาครับตำรวจทุกคนน่ะ
น่า
ไม่ใช่ไม่ คนละท่อมกันฮัลโหลเฮ้ย
กูไม่ไปมาอากาศกูอยากไป
ทอมนี้ทอมใบทอมนี้
ป้องเธอพี่อยากจะได้เจอขอแค่อย่างเดียวกูขอแค่พี่แค่ได้เธอ Trap on the back on back เงินอยู่ในกระเป๋ากระชายอยู่ backpack โอเค that rap on the beat on beat อะคำพี่โคตรจะคมยิ่งกว่ากระสุนคอนกรีตเราเห็นพี่ rap on the beat แต่พวกพี่ heat on the floor มึงเป็นเด็กชั้นต่ำไม่ต้องมาเฟกขึ้นมาโชว์อยู่ต่ำๆไปไม่ต้องกระแดะขึ้นมาโฟและแก๊งกูไม่โหดสัตว์คือมีทั้ง high และก็ low เฮียมึงเนี่ยไม่ต้องทำสงสัยอะที่เมียมึงหายไปไหนอะเมียมึงอยู่กับกูไงเฮีย
คนละท่อมกันคนดู เดี๋ยวบัดเคี้ยวโชว์เลย เดี๋ยวนี้ก็ขายเป็นหมัดด้วย มัดหรือเปล่า เดี๋ยวนี้มัดเท่าไหร่วะ โอเคนี่ดวงไม่ดีละ โอเคสอง เฮ้ยจะชนทำไมอ่ะ คุณรีบไปไหนคุณตำรวจ คุณรีบไปไหน
สวัสดีครับ
คุณรีบไปไหน
อะไรนะ
คุณรีบไปไหน
ไม่ได้รีบครับ
คุณรีบเหรอ
ไม่รีบครับ
เหี้ยหัวเขียวนี่อีกแล้วเหรอ โคตรเกลียดเลยออดี้อ่ะ ทำทรงแรงแล้วก็ชนเรื่อยๆเนี่ยไอ้เหี้ย กลับดีกว่ามั้งถ้าอย่างเงี้ย
Get it มาได้ real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this deep around เมือง familiar city JK real find you wanna be get it มาได้ rich we the family.
JK กูเลียวสำหรับโนรีพวกมึงยังจะเกิดในสัตว์ไม่อยากจะโชว์ลากศพมึงเข้าตู้แล้วก็จะบินกูตีปีคำว่าเพื่อนกูศักดิ์สิทธิ์ไม่ยอมไม่มีรอยฉีกมาเฟียไม่ยิงไปหยอกแต่หน้ามึงอาจจะเจอตีนคุยดีๆไม่ชอบแต่พี่ออกอะไรแล้วเจอดีนะหน้าพวกน้องไม่เนี่ยมาเจอพี่หน่อยแล้วเจอขีดนะข้าวพวกมึงไม่แดกแต่แก๊งไม่ได้แดกตีนหรอก
JK fuck you sleep กูมีได้ไม่โชว์ Right now พวกกู here we go ส้นตีนพวกกูติดในโต๊ะสเกิร์ต GTR แต่พวกมันเรา we know Bad bitch fucking shit slow mo Oh no what you say ho ho We don't hear talking shit no no จันทร์อังคาร
โซฟาจุดกายก็ไม่หมายที่มึงแซะหรอกมึงมันคนไม่จริงแต่แป๊บเดียวกูก็แงะมึงเป็นเด็กไร้ค่าเหมือนขี้หูที่กูแคะที่บ้านแก๊ง JK ไม่ใช่ปั๊มไม่ต้องแวะหรอกน้องแต่มันเทียบงานสำลีในตอนที่สุดกูดันทำเมนขี้หลังของ JK เนี่ยจะงัดได้ออกมาเวยอย่าละซะละมนกระดองไปน้ำไปใส่ลงไปที่คอแต่ไม่ใช่กูว่าสัปดาห์แล้วจุดสุดกูจะละคานี่
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไร what you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึงปุ้มตุ้มซูเปอร์เกิร์ลกูเต็มละอู้อู้แล้วก็ GTI อีกอู้อู้ get it มาใน real life อู้อู้อู้เลยฮะอู้ feel like the king feel like this deep around เมือง familiar city JK real find you wanna be get it มาใน rich we the family.
โซฟาพวกมันโนวิโชเฟกกูสเกิร์ตตั้งแต่เด็กแค่กูเท้า GTR พวกมึงขยะกระจาดจะฝากด้วยหมัดและคงไม่มีตะวัดให้เรียกจะรักอยู่ใต้ขอให้เลิกแสะแล้วมาด่าตรงๆความสำเร็จแค่ยี่หน้าให้พวกมึงคงงงและน้องมันคือสนิมแต่พวกกูใส่ไทเทแค่โป้งเดียวเขี่ยส่งลงไฮเวย์
เฮ้ย เอา อะไรของคุณตำรวจวะจะขับชนอย่างเดียวเลยเหรอ โคตรน่าเบื่อเลยสัส มึงไม่ประกาศก่อนเลยวะ
20 ครับ 20
อ๋อมันชนได้เหรอ
ได้ครับได้
20ครับลุง ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อ๋อเข้าวงแดงชนได้เลยใช่ไหม ไม่แต่คือผมจะลงรถไง ไอ้เหี้ยผมจะลงรถไงผมกดลงรถไงเข้าใจปะ
ไม่ ไม่มีน้อยครับน้อย
มันไม่ต้องประกาศนี่ใช่ป่ะเรเบลอะ เออมันบังเลนได้ไงอะมันมาบังผมได้ไงตอนแรกอะ ไม่มันคือผมจะลงจากรถไปแม่งชนอยู่นั่นไหนเฮีย บุกเรเบลมันไม่ต้องประกาศครับมันเป็นเคสต่อเนื่องครับ ไม่แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องมาบังอะผมมันขับรถมาบังผมอะยางผมไม่แตกเลยนะ หิวจัดไอ้เหี้ย หิวจัดจัด รีบยิงจัดจัด คุยไม่ได้ผมสลบอยู่ คำตอบเดิมๆรออะไรอ่ะ เถียงไปก็เท่านั้นแหละไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วไว้ไหนแล้วนะ ไม่ได้
Только fuck you Chelsea.
ไม่ช็อตเถินมันคือช็อตเถินครับมันเดาทางลงไม่ได้รถมันทับปกติอยู่แล้ว งั้นขอบคุณ supporter จากเจฟด้วยครับผมยินดีต้อนรับสู่ครอบครัว Boblee อยู่ด้วยกันเป็นนานนะครับ ไปทำอะไรมา งัดร้านไงเฮียรอเฮียอะไรอะ กูโดนชน
ได้แจ้งหมอเลย
ตั้งแต่เหินโอเวอร์อะยิงล้อเสร็จชนกูอีก มันชนจนน่าเกลียดอะผมเบื่อแบบขับชนอะยิงก็ยิงไปดีล้ออะไอ้เหี้ยกูไม่ได้ห่วงหรอก
เรียกแล้วลุงหมอกำลังมา
ชนเพื่อ จะรีบไปไหนกันวะตำรวจอะมันไม่ต้องรีบเลยเฮียรถก็แรง ไม่เข้าใจเลย ผมไม่อยากจะบ่นนะเว้ยแต่คือบางทีมันหลายรอบแล้วไอ้หัวเขียวขับออดี้เนี่ย
หมอกำลังมากันเต็ม
ชนอยู่นั่นแหละ
มีข้าวไหมมีใครมีข้าวไหม
อันนี้เขาตุ๋ยอะ
พี่โยชิไหนๆก็ไหนๆแหละ
ไม่มีเลยผมไม่มีผมหมดแล้ว
ผมค้นตัวหน่อย
อ่า
มันจะรีบไปไหนรถมันก็แรง
จะให้
กูไม่ได้หนีหรอกเหินก็วัดกันไปแค่นั้นเองว่าลงไหน
ได้ พี่กระเป๋าเลขอะไร
กระเป๋า140ครับ
ไม่รู้จะรีบไปไหนเฮียกูรออยู่แล้ว กูเสียหลักก็โอเคไม่ยิง เฮียชนตั้งแต่ช็อตกูเริ่มกูหัวร้อนเลยยิงไปสิล้อชนทำไมล่ะ
รถผมกากรถผมกาก
เบื่อแบบเบื่อรถก็แรงจะกลัวอะไรกลัวหลุดเหรอ บ่นก็ไม่ได้บ่นเดี๋ยวน้อยใจอีก
ครับรถผมกาก
สองคนนะครับ
อ๋อโอเคครับ รอยครับ
โยชิทำคดีเลยครับ
โอเคครับ
ตอนนั้นพอดีผมถามเลยดิคุณรีบไป
นี่คือแบบว่า
ครับครับ
ไหนกัน
เดี๋ยวสักครู่นะหมอเด่นเชิญครับ
โอเคครับผมครับ
ครับคุณสกอต
คันนอดี้อ่ะคุณรีบไปไหนกันคุณชนผมตั้งแต่เริ่มเลยนะ แล้วคันที่หน้าคุกมาเชเนี่ยมันบังได้เหรอล้อมันยังไม่แตกสี่ล้ออ่ะ คุณตอบผมดิ
หมายถึงไงครับหน้าคุกมาเช
คุณขับออดี้หรือเปล่า
อ่าผมขับออดี้ครับ
แล้วคุณรีบไปไหนครับ
ผมไม่ได้รีบครับ
แล้วคุณชนทำไมอะฮะ
ช็อตจงจังหวะหน้าโอเวอร์ใช่ไหมครับ
คุณจะบอกว่าคุณไม่ชนเหรอ ใช่
ไอตอนนัดแรกอ่ะไม่ได้ชนครับนัดที่สองมีการชนสะกิดข้างหลังครับ
แล้วชนทำไมอะครับมันไม่สี่ล้อมันชนไม่ได้ไม่ใช่เหรอฮะ มันไม่สะกิดนะ
ทางนี้ผมขอโทษด้วยครับถ้าตรงจุดนั้น
แล้วช็อตมาเชมาขวางหน้าคืออะไรฮะ
เจ
หน้าคุก มันบังได้เหรอฮะล้อมันยังไม่แตกสี่ล้อนี่ผมยังไม่ได้เข้าพื้นที่ไร้กฎหมายเลยนะ แล้วพอเข้ามาพื้นที่ไร้กฎหมายผมสะบัดรถจอดกดลงคุณชนมาเลยอะ เลือดผมหายไปครึ่ง อันนี้คุณรีบไปไหนกันนะคุณตำรวจ
คือถ้ามันเข้าเขตเลเบลแล้วอะ
ผมเข้าใจครับว่ามันชนได้ผมไม่ได้พูดว่าชนไม่ได้แต่ผมจะถามแค่ว่ารีบไปไหนกันครับ
อ่า ไม่ได้รีบนะครับ
เท่าที่ผมฟังดูเนี่ย ผม แนะนำคุณสกอตดีกว่าครับว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ชนอะไรเงี้ยจอดแล้วคุยกันดีกว่าครับสนทนากันดีกว่าครับ
ผมคุยแล้วฮะผมถามแล้วฮะรีบไปไหนส่วนมากก็เงียบครับ
เพราะว่า ผมพยายามเน้นย้ำว่าอะไรอะไรที่มันขอโทษขอโพยกันได้อะไรครับ
คือมันมีผลผมจะบอกว่ามันมีผลครับนายอิน หลายๆหลายๆช็อตมันมีผลครับอย่างช็อตโหนโอเวอร์อย่างเงี้ยบางทีมันขึ้นไปมันก็มีโอกาสหลุดถูกต้องไหมฮะ
ครับใช่ครับ คือมันขอ take สองได้ไงคุณสกอตเราแบบ พูดคุยกันดีกว่าครับ
คือผมบางคนผมคุยได้ครับนายอินแต่บางคนมันก็ไม่น่าคุยอะครับ อย่างออดี้อย่างเงี้ยชนผมบ่อยมากผมไม่เข้าใจว่ารีบไปไหนรถมันก็แรง
ครับครับ
มันทันอยู่แล้วฮะ คือบางคนมันก็น่าคุยอะครับบางคนก็ไม่น่าคุย
อ่ะครับครับอันนี้เข้าใจครับเอาเป็นว่าใจเย็นก่อนนะครับผมขอโทษแทนลูกน้องเอ้ย พวกน้องๆผมด้วยแล้วกันนะครับ ขอโทษแทนนะครับ การทำงานที่แบบมันอาจจะรุนแรงอะไรเงี้ยมันไม่ fair play อะไรเงี้ยครับขอโทษแทนน้องๆผมด้วยครับ
แล้วสุดท้ายนายอินก็ต้อง
ไว้เอามาเล่นกันใหม่ครับ
มาเป็นคนรับหน้าเหรอฮะ ทำไมไม่ไอ้นี่อะฮะ สุดท้ายต้องเป็นนายอินตลอดเลยฮะที่มารับหน้าแทนคนอื่น
ไม่คือ
ทำไมให้เขารับหน้ากันเองอะฮะ
เพราะว่าตอนนี้มันยังร้อนๆกันอยู่ไงครับแบบคุณสกอตก็ร้อนอะไรเงี้ยครับคือ
ใช่ครับผมร้อนผม คือผมเจอตำรวจคนอื่นมันก็คุยง่ายอะนะแต่บางคนก็ไม่คุยผมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจทำไมไม่คุย
ครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว รับรองว่าเดี๋ยวไอ้เรื่องพวกเนี้ยครับผมมีการพูดคุยกันตลอดอยู่แล้วครับ เพราะว่ายังไงแล้วเนี่ย พูดไปตอนนี้มันก็ยังไม่ได้ทำให้เย็นขึ้น
ไฟ
เอาเป็นว่าผมไป ตักเตือนน้องๆผมดีกว่า
ไม่อย่างช็อตเอารถมาขวางนี่คืออะไรครับมาชาติเนี่ยมันคืออะไรอธิบายให้ฟังหน่อยครับ
ครับ น่าจะเป็น
ใครมาเซครับ
ไอ้จ็อบปะ
มันทำได้เหรอครับ
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ใครขัดรถ คุณสก็อตไว้
คือตอนนี้คุณอีกเรื่องหนึ่งก็อยากจะแนะนำว่าคืออยากจะบอกว่าตำรวจใหม่ค่อนข้างเยอะ ผมพยายามจะปรับอยู่ให้มันเป็นแนวทางเดียวกัน อันนี้ต้อง อย่างที่บอกครับว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงปรับปรุงครับอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ย คืออาจจะมีอะไรที่มันขัดใจอะไรบ้างแต่รับรองว่าอีกไม่นานนะพอทุกอย่างมันเข้าที่เข้าทางเงี้ยพวกตำรวจใหม่มาอะไรเงี้ย มันก็จะดีครับมันก็จะเล่นไปแนวทางเดียวกันหรือว่าดำเนินงานหรือการขับรถมันก็จะเป็นแนวทางเดียวกันอะไรเงี้ยอะไรที่มันผิดพลาด เดี๋ยวทางไอโยชิเองขอโทษคุณสกอตเข้าไป
ไม่มันมีผลนะครับในผมจะบอกว่าทุกอย่างมันมีผลหมดครับผมทำงานมันมีค่าปรับมันมีติดคุกมันมีผลหมดเลยทุกอย่าง
ครับครับเข้าใจครับเข้าใจเข้าใจครับ
ถ้าเขาทำแบบเนี้ยมันแค่คำขอโทษนะฮะ เขามาสะกิดอย่างเงี้ยอ้าวขอโทษ
ถ้ามันแบบ
เขายังไม่พูดสักคำเลยครับ
คุณสก็อตครับไอ
คุณพูดไหมอ่ะคุณพูดไหม
โยชิมัน โยชิมัน
คุณชนผมครั้งแรกคุณพูดไหมคันคุณน่ะ
โยชิพูดอยู่ครับว่าขอโทษครับ
แล้วคุณพูดไหมคันคุณน่ะ คุณพูดหรือเปล่า
พูด
ใจเย็นครับใจเย็นครับ
คือโยชิพูดอยู่ครับว่าเอ้ยขอโทษนะครับเมื่อกี้ผมก็พูดอยู่เมื่อกี้
ผมไม่
อาจจะ
ทำคดีเลยก็ได้ครับนี่อินผมขี้เกียจคุยว่ะ
เป็น ครับครับครับ ใจเย็นนะใจเย็นนะครับ
ไม่อยากทำเลย
ในสิงโตขอแยกคนตัวครับ
แล้วรถคุณน่ะคุณจำไว้เลยรถคุณน่ะต้นมันจัดอ่ะคุณก็ขับระวังหน่อยแค่นั้นเองจะรีบไปไหนอ่ะ
ครับทางผมก็ขอโทษด้วยครับ
ขอโทษด้วยครับ
มันมีผลเว้ยคุณตำรวจผมทำงานดำมันเป็นโจรมันมีค่าปรับมันมีอะไรมันมีเยอะอ่ะ คุณไม่ต้องรีบก็ได้ผมคนเดียวอ่ะคุณรีบไปไหนกันน่ะคุณมาสี่ห้าคันน่ะ แล้วเข้าเรเบลคุณก็ปั๊มผมเลยผมจะลงรถก็ลงไม่ได้ ผมเข้าใจว่าเข้าเหตุเรเบลมันชนได้เลยเข้าใจครับแต่คุณดูจังหวะก็ได้ กูลงรถเสียเลือดไปครึ่งหนึ่ง
นั่นน่ะ
เย็ดเป็ด
หัวยาแจ้งนี้นะครับงัดร้านนะครับ 5,000 นะครับปูน5ถุง 5,000 นะครับรวมเป็น 10,000 นะครับโบเคน 2,000 นะครับ steel อีก 2,000 นะครับหลบหนี 2,000 นะครับรวมถึงโกดคีอีก 1,000 รวมเป็น 7,000 รวมค่าปรับทั้งหมด 17,000 ครับประกันโทรศัพท์ไหมครับ
ไม่ประกันครับ
ครับขออนุญาตยึดครับ
เนี่ยคุณว่ามันมีผลปะล่ะ
ครับครับเข้าใจครับเข้าใจ ขออนุญาตปรับ 17,000 ครับ งัดร้าน1 ชั่วโมงครับหลบหนี30 นาที broken กับ steal รวมเป็น1 ชั่วโมงอ่ะ รวมค่าปรับทั้งหมดไอ้ยรวมจำคุกทั้งหมด2 ชั่วโมง30 นาทีครับ
กระเป๋าอะไรครับ
ของกระเป๋าหมายเลข576ครับ ครับขาดอีก30ครับ โอเคครับเชิญครับคุณสกอตครับ แม่ขอโทษครับ
คุณนายอินคุณอย่ารับหน้าเยอะเลยตำรวจพวกเนี้ย สุดท้ายเขาก็ไปบ่นกันอยู่ดีอ่ะผมเข้าใจนะ
ใช่ใช่เพราะว่า
แต่ถ้าคุณมัวรับหน้าอย่างเดียวอ่ะมันก็อยู่ที่มันก็มาเป็นคุณตลอดอ่ะ
ครับครับ ใช่ครับผม
สุดท้ายแล้วถ้าอย่างนี้เขาก็ทำอยู่อย่างเงี้ย
ครับครับครับเข้าใจครับเข้าใจ
ทำไมอ่ะทำไมนายอินถึงไม่มีปัญหาทำไมแครอทไม่มีปัญหาทำไม ไอเซอร์ไม่มีปัญหาทำไมคนอื่นไม่มีปัญหา
ครับครับเข้าใจเข้าใจครับ แต่มันร้อนไงผมเลยต้องมา คือถ้าน้องมันพูดอะไรเงี้ยคุณสกอตก็อาจจะแบบ ยังไงอ่ะคือคุณสกอตร้อนอยู่เงี้ยถ้าไม่ใช่ผมหรือว่า
ไม่ผมร้อนตรงที่เขาไม่พูดแค่นั้นเองครับ
ครับ ก็คือตอนนี้มันร้อนมาแล้วไงครับแล้วถ้าผมไม่เข้ามาอย่างเงี้ยมันก็จะยิ่งร้อนเข้าไปอีกถ้าต่างคนต่างพูดมันก็จะไป มันไม่มีคนกลางครับมันก็จะยิ่งรุนแรงเข้าไปใหญ่ไงครับผมเลยต้องเข้ามาไงครับ พอเข้าใจไหมครับอันนี้พอเข้าใจไหม
อันนี้ผมเข้าใจครับ
นั่นแหละครับ นั่นแหละครับสิ่งที่ผมเข้ามา
คือผมจะสื่อเขาว่าคือสิ่ง คือรถที่เขาขับอยู่อ่ะผมเข้าใจนะผมอาจจะไม่รู้สเปครถตำรวจแต่ออดี้อ่ะต้นมันแรงเขาควรจะรู้ครับตรงนี้
ครับครับเขาน่าจะ
ถ้าเขา fair play กับผมผมก็
เขา
fair play กับเขาครับตำรวจทุกคนน่ะ
เขาน่า เขาน่าจะได้บทเรียนแล้วครับว่าอะไรที่มันแบบ ทำแล้วมันจะเกิดปัญหาอะไรเงี้ยครับ ครับครับพยายามสอนน้องๆเขาอยู่ฮะ เพราะว่าตำรวจใหม่เยอะครับ
ไม่เป็นไรครับอันนี้ผมขอโทษแล้วกันที่เกิดว่ามันเป็นอารมณ์ครับอันนี้มันคือ
ครับครับ ครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ
ต้องบอกก่อนเพราะมันแปลกครับแปลกมาก
ครับครับครับ
คือชนแล้วก็ไม่พูดก็เหมือนงงงกันผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันผมก็ถามว่าชนทำไมรีบไปไหน แล้วอีกอย่างหนึ่งมาบังผมตรงนี้ผมก็โอเคมันบังได้เหรออะไรเงี้ยพอเข้าเลเวลปุ๊บผมจอดกำลังจะจอดใช่ไหมแล้วผมจะลงชนผมอีกอ่ะโอเคผมไม่ได้ว่าอะไรแต่คือผมจะลงอ่ะยังไงผมก็ลงอยู่แล้วอ่ะเลเวลอ่ะ
อ่าครับ ครับครับ อ่าครับครับเข้าใจครับ
อืม นั่นแหละฮะแล้วก็เกิดมันเป็นอารมณ์ก็ขอโทษด้วยแล้วกันแต่ผมไม่อยากให้นายอินมารับหน้าแทนไง
ครับครับครับ
สุดท้ายแล้วคือเขานายอินไม่ได้เป็นคนทำอะครับ
อ๋อครับครับ ครับครับเข้าใจครับเข้าใจ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ครับครับ
ได้บทเรียนกูโดนค่าปรับ37,000มันหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยหัวเขียวอ่ะผมโคตรเบื่อเลยขับออดี้เนี่ยไอ้เหี้ยคันออดี้เนี่ย จิ้มอยู่นั่นแหละจิ้มจิ้มทำไมจิ้มกูเป็นไอ้นี่เลยเด็กเล้าเลยสัตว์ สุดท้ายพอกูบ่นกูโดนกูก็โดนอีกโดนแชทประนามอีกบ่นเล็กหนา ไม่อยากบ่นเว้ยแต่มันไม่สนุกเว้ยไอ้เหี้ยมันเสียหลักคือมันไปไม่ได้นะเว้ยคนดูผมบอกให้ถ้าคนที่มาขับรถหนีงานดำมันจะรู้ บางรายอ่ะ ไอ้ take สองอะผมพลาดผมเหินพลาดติดปุ๊บตำรวจทับทับทับโอเคยิงมาไม่เป็นไร แต่ตอนมาเลเวลยังมีมาบังมาอะไรอีกเฮีย ชอบขับรถจิ้มตูดกันไม่รู้เป็นอะไร เอาแล้วกูพารถทำไมรถไม่หายวะ คือพูดหน่อยก็ได้เว้ยพูดให้มันแบบ ขอบคุณ supporter จากช่วงโชดด้วยนะครับพูดให้มันแบบรู้สึกแบบ ตอบกลับมาเข้าใจปะ ไม่ใช่แบบกูพูดไปปุ๊บเงียบ เนี่ยแหละมันจะร้อนตรงเนี้ยร้อนตรงเงียบไม่พูดเนี่ยแหละ ไม่เป็นไรหรอกครับเรื่องกุญแจเรื่องของผมไม่ได้เสียดายหรอกผมแค่เสียดายรู้สึกมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เลยวะ